นี่สาธิตการ ชำมะกรูด ครับ นี่กิ่งมะกรูดที่ ตัดมาก็จะ ไม่แก่ไม่อ่อนอะนะ แต่ก็แต่งกิ่งพอประมาณสัก 3-4 ข้อมือ ผมจะชำใส่ขวดนะ เรียกว่า ระบบควบแน่นก็ได้นะ ผมควันนิดนึงเหมือนกันตอนนะ ไม่รู้เพื่อนๆเคย ไหม อันนี้กันตอนก็จะอีกแบบนึง ขูดนิดนึงขูดเนื้อเยื่อมันออก นิดหน่อยนะ น้ำขม นี่ผมตัดมาจากกิ่งนี้ต้นนี้ ภาษาอังกฤษเขาเรียกนะเขาเรียกโคนนะ Cloning อ่ะมันมีเห็นไหม คือก๊อปปี้เลย ก๊อปปี้ cloning อ่ะ ตัวนี้ ใช้ไม่ใช้ก็ได้แต่ว่าใช้มันก็จะช่วย speed หน่อยนะ rooting powder ฮอร์โมนบ้านเราเรียกฮอร์โมนเร่งราก อันนี้ ขวดที่ผมตัดนะแล้วก็ใส่ ซอยเข้าไปนะครับขวดให้แน่นนิดนึง ก็ใส่เข้าไป กดให้แน่นนะ จะใส่ กดให้แน่น ให้มันมีใบทิ้งไว้พอหนึ่งให้มัน ช่วยในการหายใจตัวมันเอง เอาง่ายๆว่าขวดนี่ก็เหมือน greenhouse อ่ะขวดนี่ก็เหมือนกันครับทำเหมือนกัน จุ่มฮอร์โมน กดให้แน่นกดให้แน่น แต่ว่านี่ต้อง รดน้ำให้ชุ่มนะ เสร็จแล้ว จะเริ่มปิดฝา ถ้าคว่ำก็หายเลยจบ เสียตังค์เพิ่ม โอเค ผมจะปิด greenhouse ผมแล้ว แรป แรป แรปเตอร์ และเพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปไม่ มันถ่ายเท ปิดเลย เดี๋ยวมันก็จะมีอาหารมีความชื้นในตัวของมัน ครับเหมือนกันครับ ปั๊บเหมือนกัน ครับผมเขียนวันที่ไปเลย วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ April 10 April 10 นี่เลย แล้วก็วางในที่ ร่ำไรแดดอ่ะผมวางไว้ตรงนี้ นี่เลยผลงานเรา เจอแดดตอนเช้าตรงนี้ก็นั่นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับผม อันนี้เป็นดอกไม้ ดอกชบา15 วันมาเจอกัน15 วันเป็นอย่างต่ำ